มีอาการบ้านหมุนเป็นความดัน
ค่ะ
ไขมันสูง ก็ปวดท้ายทอยอะไรนั่นแหละค่ะ แล้วพอเริ่มทานเนี่ยนะคะอาจารย์ตึกแรกที่กินเลยก็คือว่ามันไม่มีกลิ่นของสมุนไพรนะคะอาจารย์มันไม่ได้กลิ่นไม่มีกลิ่นของยา มันเป็นเหมือนน้ำผลไม้เปรี้ยวๆอย่างนั้นเลยอะค่ะอาจารย์
คือ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นน้ำที่ทานง่ายมาก แล้วพอทานไปเนี่ยตอนนี้หนูทานมาได้8 วันแล้วอาจารย์
ค่ะ8 วันเป็นยังไงคะผลตอบรับ
ไออาการบ้านหมุนน่ะอาจารย์มันไม่มีแล้วนะมันไม่หมุนแล้วนะอาจารย์ จริงแล้วก็แต่มันยังมีเสียงวีดวีดวีดในหูนิดๆอ่ะเป็นนิดๆเองอะค่ะอาจารย์
จากเดิมนี่ทำความรำคาญให้
โอ้โหจากเดิมพอเวลาพลิกซ้ายทีหมุน พอนอนพลิกขวาทีก็หมุน
ค่ะ
แล้วก็หรือบางทีนั่งๆอย่างเงี้ยเอาละเริ่มเวียนหัวละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ไหมเอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองบอกสิว่ามันดีอย่างไรแค่8
ค่ะ
วันเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยหนึ่ง
ที่เห็นชัดๆเลยนะคะอาจารย์เชื่อไหมหนึ่งหนูว่าเป็นคนสายตาสั้นแต่หนูไม่ได้สั้นเยอะหรอกหนูสั้นประมาณ50ทีเนี้ยวันเนี้ยเมื่อเช้าหนูเอาแว่นมาใส่แว่นสายตาสั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ้ากลับเห็นชัดเพราะว่ามีช่วงนึงคือหนูใส่แล้วมันมองไม่เห็นหนูก็เลยเลิกใส่ใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยคือมันทำให้
อ่า
ดีขึ้นอ่ะ
คือจากหลักฐานงานวิจัยเนี่ยมันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นคือมันจะพยายามปรับให้ระดับสายตาเราเนี่ยกลับมา
จริงค่ะอาจารย์ ใช่ค่อยๆค่อยๆปรับจริงๆอาจารย์เพราะว่าที่หนูตอนนั้นหนูเป็นสายตาสั้นแล้วทีนี้หนูเลิกใส่ไปพักนึงอะค่ะพอเนี่ยวันเนี้ยหนูลองเอามาใส่เอ๊ะทำไมมันชัดขึ้น
ใช่ ค่ะ คุณชมณดานอกจากสายตาดีแล้วเห็นว่าตอนแรกๆสุดที่มาเจออาจารย์เนี่ย
ค่ะ
แบบมันมึนหัวมากแล้วมีเสียงจิ๊ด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 ในหู
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ใช่
แล้วก็มีปัญหาไขมันด้วยและเห็นผลภายในกี่วัน
8 วันค่ะ8
การ
วันเนี่ย
เสียงพูดจ้อยจ้อยจ้อยแล้วแบบมันมีความสุขอ่ะมันมีความสุข
ช่วงแรกๆอะ
อ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ช่วงแรกๆที่หนูเป็นนะหนูหงุดหงิดตัวเองมากเลยอาการบ้านหมุนอะจริงๆพออาการมันดีขึ้นคือเรานอนได้ด้วยอาจารย์
อ่ะ ถูกต้อง
พอมันไม่หมุนเวลานอนมันก็นอนได้พลิกซ้ายพลิกขวามันก็จะไม่หมุนแล้วมันก็ไม่ทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดด้วยไงคะอาจารย์
ถูกต้องเลยนี่นะคะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
ใช่ ใช่
และพลิกชีวิตเลยอันนี้เป็นการพลิกฟื้นชีวิตให้กลับมาสดใสขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะคะยังดีและยังบอกต่อ
ค่ะใช่ ใช่ ฝากถึงใครที่คิดจะตัดสินใจอยู่เนี้ยค่ะตัดสินใจเถอะค่ะเชื่อเถอะแน่นอนอันเนี้ยคืออันนี้กล้าการันตีเพราะว่าตัวเองทานอยู่ด้วยตอนแรกหนูยังคิดว่าหนูเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยเพราะหนูนั่งอยู่หน้าคอมนานๆเนี่ยอาจารย์ปวดเริ่มแรกคือมีปวดท้ายทอยตึงบ่าตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ เวลามันดีเนี่ยมันดีทั้งระบบแล้วมันช่วยกระจัดสารพิษด้วยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ